แม่แพ้วมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แม่แพ้วก็มีกิจกรรมเฮ็ด แม่แพ้วอยู่ ตอนนี้อยู่กับโหระพา แม่แพ้วสิตัดโหระพา ก็คือสิตัดเอาแต่ใบ ตัดเอาแต่ใบไปให้เอาไปฝากพี่น้อง เพราะว่าไปฝากป้ากุ้งป้ากุ้งเราให้กับข้าวขาย สิเอาใบโหระพาเนี่ยไปฝากป้ากุ้ง แต่ว่านั่น อันนั้น ก้านมันเนี่ยแม่แพ้วสิเอาไปปักชำจะเอาไปปลูก ก็คือแม่แพ้วจะขยายโหระพาค่ะพี่น้อง จ้าจะขยายให้มันได้หลายๆ เพราะว่าโหระพานี่มันจำเป็น อ่าเขาจำเป็นต้องได้ใส่ป้าเป้าร่อนเฮ็ดกับข้าวขายคือกันเฮ็ดโยยขายอ่า วันนี้พี่น้องเฮ็ดกับข้าวขายแล้วแม่แพ้วก็ต้องการอยากจะขยายโหระพาหลายๆ เพื่อที่ว่าเอาไปฝากพี่ฝากน้องไปต้อนพี่ต้อนน้องเนาะค่ะ อ่าให้มันได้ประโยชน์หลายที่สุดอืมจ้าขยายไว้หลายๆเหลือเหลือแจกพี่แจกน้องเขาก็จังขายเขาจัง ว่ากันอันนั้นน่ะ เนาะแต่ว่าบัดนี้ โหระพานี่ก็บ่ได้หลายดอกมีอยู่ปลูกใส่กล่องโฟมนี่งามๆเด้อค่ะพี่น้อง ปลูกใส่กล่องโฟมแล้วมันงามบัดนี้ อ่าก็อยากได้กล่องโฟมมาปลูกอีกอยู่จ้า แม่แพ้วก็เห็นแต่ผู้อื่นว่าปลูกใส่กล่องโฟมนี่ผักมันงาม ก็เลยลองเบิงโอเคเลยค่ะงามค่ะ ปลูกใส่นานงามบอกก็งามคือกันแต่ว่ากล่องโฟมนี่ก็ สำหรับคนที่มีพื้นที่หน่อยเนาะหรือว่าผู้ใดอยากอยู่อยู่ทงไฮ่ทงนาอยู่สวนอยากเอามาปลูกก็ได้คือกันแล้วแต่ใจอยาก เอามาปลูก ค่ะ ก็แนะนำเด้อค่ะ โอเคเลยอยู่ สำหรับกองโฟมเอามาปลูกผัก ไปบัดเนี่ย เก็บ ใบโหระพาซอยกันค่ะหลักก้านมันก็จะเอาไป ปักชำ ขยายต่อไปอีกให้มันได้หลายๆเนาะค่ะพี่น้อง แม่แพ้วก็บ่เคยเฮ็ดเกษตรดอกพี่น้องเอ้ยก็หากก็เฮ็ดเทื่อแรกหากก็เฮ็ดปีแรก บัดนี้การเฮ็ดน่ะ มันก็ งามแน่บ่งามแน่ ถูกวิธีแน่บ่ถูกวิธีแน่คันพี่น้องฮู้จักว่าเฮ็ดแบบนี้ล่ะมันมันผักมันบ่โอเคเด้อผักบ่งามเด้อพี่น้องก็ทักทายกันเข้ามาได้เด้อค่ะ ค่ะ นี่ แม่แพ้วจะขยาย ขยายโหระพาให้มันได้หลายๆ อ่าใบมันนี่ก็สิ เอาไปฝากพี่น้องให้กับเขา ก้านมันก็สิเอาไปปักชำ ให้มันได้ประโยชน์หลายที่สุด ก้านมันแก่แล้วอย่าไปปักชำ ใบมันก็เอาออก อืม ก้านมันเท่ากับไว้ปลูกนี่ หลายเติบละ เอาไปปลูก ไปปักชำ โอ้ยห่อนหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ เฮาได้แล้วเนี่ย ใบเฮา เด็ดออกแล้วเฮาได้ก้านมันแล้ว แม่แพ้วก็เสียมาใส่นานมันนี่มาขยายปักชำ เสียมาปักชำใส่ ให้มันเต็มนาน ก็ปลูกแล้วล่ะแต่ว่าไก่มันเคลียไก่มันเคลียแล้วบัดนี้แม่แพ้วก็สิมามาเฮ็ดให้มันเต็มนานคือเก่าเพราะว่าจะขยายคือว่าเราจะขยายอ่า โหระพาให้มันได้หลายที่สุดเพราะว่ามันเป็นผักที่จำเป็นต้องได้ใส่ จ้า ปลูกง่ายๆ ค่อยหดน้ำที่หลังก็ได้จ้านี่ ยังไม่แพ้จะหดน้ำอยู่ หดน้ำแบบนี้ เดี๋ยวมันก็ติดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ติดนี่ ไก่มันมาเคลียร์นั่นละ ม้างคอกมันออกม้างคอกไก่มันออกมาทีนี้มันมีหม่องอยู่ มันก็เลยมาหาเคลียร์นานผักเขา โหระพาเขาก็เลยบ่เต็มนานแต่ค่อยปลูกไปแล้วมันก็เต็มจ้า จ้าปลูกโหระพากะ บ่เต็มนานดอก จ้าเดี๋ยวค่อยๆปลูกไปถ้ามันมีไอ้ กิ่งแก่ก้านแก่ก็สิมาปลูกเรื่อยๆจ้า ปลูกให้มันเต็มไปเบิดเลยโหระพาน่ะเพราะว่า มันจำเป็นต้องได้ใส่ เพราะว่าป้าเป้าเราได้ใส่ก็สิปลูกไว้ให้เรา จ้านี่ละชีวิตประจำวันของแม่แพ้วนี่ละอืมก็สิมาอยู่กับ สวน อาจจะเป็นสวนน้อยๆแต่เขาก็มีความภูมิใจเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาหาก็เริ่มปลูกปีแรกเขาก็เฮ็ดใหม่ จ้าก็คือว่าหั่นละ อยากกัน เฮ็ดอยากทำแต่ก็เป็นมือใหม่ อันใดที่มันนั่นนั่นถูกต้องบ่ถูกต้องถูกวิธีบ่ถูกวิธี พี่น้องก็แนะนำกันเข้ามาเด้อจ้า แม่แพ้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงจ้า นี่ล่ะ กระปูก็ ผักผักอีตู้นี่ก็ได้กินแล้วเด้ค่ะ ผักอีตู้นี่ก็เก็บไปฝากพี่น้องแล้วก็ได้เฮ็ดแนวอยู่ได้กินแล้วผักอีตู้ อ่า ใบกะเพรา โหระพาเนี่ยหลักๆเนาะของ ของอันที่จำเป็นต้องใส่อยู่ในบ้านในเฮือนนี่เนาะ บักบวบนี่ก็ได้เก็บไปซาวก็หน่วยแล้วจ้ะ อ่าเฮาก็เป็นหน่วยแต่ก็เก็บไปหลายแล้ว จ้ะสำหรับคลิปนี้แม่แพ้วก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่มาติดตามแม่แพ้วเบิ่งว่าแม่แพ้วสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังมีกิจกรรมมาทำจังไดเฮ็ดอีหยังปลูกผักอีหยังหรือว่าจะได้กินอีหยังแซ่บๆก็คอยติดตามกันเบิ่งเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนเด้อจ้า อากาศมันร้อนดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะพี่น้องเด้อไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ